ก็เขาเจ้าจะสร้างกระท่อมไว้ในป่าไว้เนาะ ในป่าลึกไปนี่เนาะนี่ เขาปลูกปลูกมันไว้บนนี้ ให้หมูป่านี่มากินเนาะแล้วก็ตูเม่นแล้วก็หมูป่าพวกนี้กิน แล้วก็สร้างกระท่อมไว้ในป่าไว้แล้วก็เวลาเขาจะมายิงจะได้นอนไปนี่เนาะ ก็เดี๋ยวนี้นี่ก็ตื่นแต่เช้าเลยเนาะ ไปซอกยิงกระรอกเนาะ เพราะว่า ตอนเช้านี้ก็มีแต่ไปซอกยิงกระรอกแล้วก็ไปยามกับดักที่เราดักนกเขาเขียวปลาไว้เนาะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงกระรอกร้องหลายตัวอยู่บน บนนั้นเนาะ ขึ้นไปดูเนาะว่ามีหลายตัวหรือว่าบ่มีเนาะ ลองติดตามไปเนาะ ก็ยิงกระรอกตัวหนึ่งตัวแล้วไปเก็บน้ำกันเนาะ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว ยังบ่ยังบ่ตายตัวเนาะ กระรอกท้องแดงเนาะ ตัวใหญ่เนาะ ผมเกลียดตัวนะมันข้างก็เฮ้ยพี่น้องกระรอกเนาะ นี่ตอนเช้านี่ก็ถือว่ามันพอสมควรเนาะ นี่ ตอนเช้านี่ก็ถือว่ามันเนาะ นี่สองตัวแล้ว <coughs> ยิงนก บางเลาะตัวหนึ่งตกลงไปเนาะ บนนี้นี่ก็มีกระรอกกินลายเนาะ นี่ นี่ มันจะมีพวกกระรอก ท้องแดงกับกระรอกเก่งแดงนะ กินลายพอสมควรเนาะนี่ ป้า มัน เอามานั่งอยู่นี่กินเลยเนาะนี่ นี่ นั่นก็กินเนาะนี่ นี่ นั่นน่าจะไหลไหลตัวเนาะ กะตัวนี้เนี่ยมันกระรอกแก้มแดงนะแล้วก็ หางจะงามกว่ากระรอกท้องแดงแล้วก็ กระรอกแขวเนาะนี่ หางนี่จะงามกว่าเนาะ แต่ตัวนี้จะน้อยกว่าตัวกระรอกท้องแดงเนาะแล้วก็กระรอกแขวเนาะ กระรอกแขวกับกระรอกท้องแดงนี่จะใหญ่กว่าตัวนี้น้อยน้อยหนึ่งเนาะ กะตอนเช้าดีหมันนะเด้อ สอง สี่ ห้ากระรอกหักตัวแล้วก็นกสองตัว นี่ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะ ตอนเช้านี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว มันจะเช้าลงตีเช้า Đa mẹ mẹ tôi tới tới tôi chỉ được bỏ đa xí rồi <laughs> đa nhà nhà thế này. หน่อไม้เด้อพี่น้อง เก็บ หน่อไม้ไปเผากินเนาะ แซ่บๆเนาะ กะเดินเด้อที่เขาบ่ได้กินแกงกระรอกเนาะมื้อนี้สิทำเมนูแกงกระรอกกินเนาะสองคนสองตัวเลยเนาะเดี๋ยวจะไปไปกันสองหน่อย ไอ้ของไอ้คนรุ่นไหนก็เดี๋ยวเขารุ่นไหนก็ตอนนี้อ่ะโอ้คือโถ เด้อหน่อไม้เผาแซ่บๆตัวนี้นะตัวเดียวพออินเลย เด้อตอนนี้ หน่อไม้เผาเนาะแซ่บๆ ตัวเดียวอิ่มเลย นี่ก็กระรอกเก่งกระรอกแซ่บๆเด้อ อยู่ในป่ากินข้าวแซ่บๆกระสิ้น กระรอกแล้วก็หน่อไม้ <laughs> นะให้เดี๋ยวชิคาเตียวเลย
เอาเสียละ
cái gì ăn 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 ăn
嗯，那啥好吧？啊。
นี่อะไรน่าตัดผมหมอเนาะ
嗯嗯嗯嗯。
กะ คืนนี้เป็นคืนที่สองเด้อพี่น้อง เราจะนอนในป่านี้สองคืนเนาะ สามวันสองคืนเนาะกะ หลังจากน้ำเราจึงได้กลับบ้านเนาะ มื้ออื่นเช้านี่ก็มีแต่ไปซอกยิงกระรอกแล้วก็ กลับบ้านเนาะเพราะว่า ตอนนี้เรายิงก็บ่มันเลยเนาะ มันแต่ตอนเช้าเนาะเพราะว่า ฝนก็ตกน้อยน้อยหนึ่งตลอดเนาะ ก็ก็เลย กระรอกก็เลยออกหากินแต่ตอนเช้าเนาะ ตอนบ่ายตอนค่ำนี่ก็บ่มีกระรอกออกมาเลยเนาะ เด้อตอนเช้านี้ก็ ฝนตกแรงมากเลยเด้อก็เลยบ่ได้ไปยิงกระรอกแล้ว นี่ มื้อนี้แกน่าจะบ่ได้เข้ากินเนาะเพราะว่า บ่อนใดก็เปียกหมดเลย บ่ได้เข้ากินแหละมื้อนี้นะ บ่อนใดบ่อนใดก็เปียกหมด ฝนก็บ่อยู่เซาเลย มื้อนี้ฝนน่าจะตกหมกหมกมือแหละ สงสัยสิบ่ได้เข้ากินแหละ ฝนตกแบบนี้เนี่ยก็มีแต่นอนนะ นอนแล้วก็ พาให้ฝนหยุดเศร้าก่อน ค่อยไปยิงกระรอกแล้วก็กลับบ้านนะมื้อนี้เนาะ นี่ก็ ถ้าฝนบ่หยุดเศร้านี่ก็ประมาณสิบสองโมงหาหนึ่งโมงนี่เราก็สิได้กลับบ้านเนาะเพราะว่า ถ้าบ่หยุดเศร้าเนาะเราอยู่นี่ก็ สิได้นอนอีกหนึ่งคืนเนาะเพราะว่า บนนี้เนาะ นี่ เขาจะให้ไปนี้เนาะแล้วก็ ขึ้นไปนั่งเนาะ ไปนั่งบนนี้แล้วก็ ส่องหมูป่าเนาะเวลาหมูป่าหรือว่าตูฟาร์มพวกนี้ ออกหากินบนนี้นะตรงนี้แล้วก็ เขาจะสร้าง แบบนี้ง่ายๆแบบนี้เนาะแล้วก็ขึ้นไป นั่งเนาะ ตัวนี้ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เราเฝ้าเนี่ยเราจะบ่ใช้เวลาดนเนาะแล้วก็ เขาจะบ่ได้ ตักต้นไม้หลายมาปาไว้บนนี้แล้วก็ หมูป่าแล้วก็กระรอกหมูป่าหรือว่าตูฟานพอดีมาก็เลยบ่ บ่ได้ยิน กิ่งที่เรา ทิ้งไว้เนาะกิ่งตัวเขาเนาะเพราะว่าเขาก็ตักแต่น้อยเดียวมาใส่ปลาไว้นะแล้วก็ ให้บนเฝ้าเลยเนาะ ก็ เขาจะสร้างกระท่อมไว้ในป่าไว้เนาะ ในป่าลึกเป็นนี่เนาะนี่ เขาปลูกปลูกมันไว้บนนี้ ให้หมูป่านี่มากินเนาะแล้วก็ตู เม่นแล้วก็หมูป่าพวกนี้กิน แล้วก็สร้าง กระท่อมไว้ในป่าไว้แล้วก็เวลาเขาจะมายิงจะได้นอนไปนี่เนาะ ปลูกผักปลูก ของกิน มักนี้ก็ปลูก นี่ก็ปลูกมะเพ็ดนี่ มะเพ็ดนี่งามงามเนาะ นี่ นี่ มะฮุงมะฮุงมะละกอ ในป่านี่ปลูกมะเพ็ดเนี่ย ข้องามเลยนะบ่ต้องจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยมันหยังก็ได้กินแล้ว นี่หมูป่า เขาจะสร้างปลูกมันไว้บนนี้นะแล้วก็มันกินเขายิงได้ หมูป่านะตัวนี้ก็ บ่ค่อยใหญ่นะ ตัวกลางๆนี้นะ เด้อตอนเช้านี้กะสองตัวนี้บ่มันเลยสองนักได้สองตัวกระรอกท้องแดงนี่บ่ได้แล้วกระรอกได้แต่กระรอกแก้มแดงแล้วกะเลยเขียวตัวน้อยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นน้อยนะเป็นลูกของมันนะตัวน้อยนะกินข้าวเทื่อสุดท้ายเด้อมื้อนี้กลับเฮือนแล้วกลับบ้านแล้วมื้อนี้นะกินข้าวเช้านี้แล้วก็กลับบ้านเด้อกระรอกสองตัวแซ่บๆกินมาต่อกูที่นี่ที่นอนมามา <laughs> ที่นอนกกูเราสู้อ่ะไปยังกินข้าวแล้วก็กลับบ้านเด้อมาได้ส่งคืนสักวันแล้วไปเด้อมื้อนี้กลับบ้านแล้วนี่ได้หมูป่าตัวหนึ่งนะหมูป่าตัวหนึ่งตัวน้อยเอาใส่ไว้บนนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวหยบเต้มันดีเรานะเนาะสั่งเขาอีเล้งเอสอะแต่เดี๋ยวหยบเต้ไม่ไม่กลัวมันดีแล้วเนาะหายชาเลยเดี๋ยวสิโอ้โคตรเจ็ดเลยผ่ามาก่อตัวนี้ดูเนาะว่าข้างในมันเป็นจังไดเนาะนี่จะเอามาเก็บ บนนี้นะกินแล้วก็มันๆนะนี่ข้างในข้างในจะเป็นแบบนี้ขาวๆแบบนี้เนาะอย่างนี้แหละหวานหวานเสร็จก็ตัวนี้จะมันนะอืม แซ่บ Cá cơ thế là mà xe cho cho cho
ไอ้นี่อะไร
จะเป็นอันนี้เนาะ Cá trò mà kia.